บ่ถึงว่าเขาเจ้ายามจนนั่นแหละ ยามกลับไปยามกลับมาเดะ
อุ้ยไม่ยังอุ้ยโดดออกอุ้ยตายตาย
โอ้พี่น้อง ปาดบาดนี้ปื๊ดปื๊ดบาดนี้ปื๊ดบาดนี้
เอาขึ้นอะไร มีแต่ตัวน้อยๆอยากได้ตัวใหญ่ๆน้ำอยู่ อยู่ในทั้งโคก ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กามายกสะดุ้งอยู่หนองแสงแล้วพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วได้หนองแสง อันทีมงานก็ยกก่อนละฟ้าวฟ้าว ว่านสะดุ้งกะ เอา
สวัสดีครับ
<laughs> ทีมงานฟ้าวหลายเส้นเคืองพี่น้องเส้นเคืองก็แปดศอก
บ่แม่นสะดุ้งเจ้าของดอกสะดุ้ง
ของคุณแม่บ่
คุณแม่
เฮ้ย
นั่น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 
เอา
นั่นนั่นนั่นโอ้
เอาพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องคือหมานแท้อุ้ยคือคืออุ้ยแล้วแรงแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องไปใส่แล้วพี่น้อง โอเคคืออย่างไปลุ้นกันเลยนะครับเนาะ เอาพี่น้องไปลุ้นน้ำกัน เส้นเครื่องแปดศอก งูได้ครับนั่นงูได้ <laughs> ลาบร้อยเขาเอิ้น เป็นจังใด เอาเอาป่าคือหลายเถอะพี่น้อง
นั่นว้ายบาดนี้แม่
เอาเฮ้ย เอา
ปาดบาดนี้บาดนี้
อุ้ยพี่น้อง
บาดนี้
ป่าคือหลาย
บาดนี้ยังหลาย
เอาคือหลายแท้
พุ่น
เอามันล่มอวยหรอวะคันล่มอวยได้พี่น้องจังสิเจอแบบนี้
รวยแล้วพี่น้อง
อวยไป
รวยแล้ว
บอกให้แม่เอมาเบิ่งกันนะอุ้ยเบิ่งกันนะเบิ่งแม่เอมาเบิ่งอันนี้พี่น้องปลาโปกทั้งนั้นเลย
บ่แม่นปลามณีแดง
เอ้ยเอาบ่แม่นปลาสร้อยดอกดูเอาแม่นหรอแม่นหยังนี่
อืม
เพื่อสร้อยดอกดูน้อยพี่น้อง ปลาปกปลาสร้อยดอกปลาปกก็มีอยู่หาลังโตมันแห่งบ่หลายอันนั้นมันปลาสร้อยดอกดูหลายอยู่ เอานั่นเดี๋ยวเรามาล่ะ เราตามมามาเลย คุณพี่บังหันนั่นล่ะ
ผู้ใด
คุณพี่บังหันนั่นล่ะ
บ่แม่นสะดุ้งลาวบ่นี่
จากละเด้อ
จักละเด้อติ อุ๊ย
อืมปลาแก้ว เออก็ให้แล้วเขาก็จังไปเอาอันพุ่น
<laughs> ไปเอาพู้นต่อติ
เออ กับอันนั้นเด้เรามาแล้วก็ยัง <laughs> ให้เรามายกเอาโลด หีบสองหีบนี่ล่ะว่าติแล้วว่า เอาสะดุ้งแล้วบ่ฮึ
จักสะดุ้งไผแล้ว
<laughs> เออมันมีหลายอันอยู่
ยกซอย เพิ่นก็เจ้าของเพิ่นก็สิยก
เพิ่นว่าหยังก่อนฮึเพิ่นว่าตอนบอกกับเฮาแหมไปโลดไปโลดได้หีบสองหีบนี่ล่ะบ่แล้ว เอาให้เรามาเบิ่ง ป๊าดมันแล่นเป็นฝูงเลยเนาะ อุ้ยนั่นเด้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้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 
อืม มาเป็นฝูงอีกแล้ว
คือเขาดีแท้ บ่ปานดอกให้เจ้าหมดโลด <laughs> โอ้ยนั่นเด้เราเอาแนวตั้งมานั่นนั่น
เออ
พอดีแล้วสิถ่ายเรา <laughs> พุ่นเด้ก็ไปยกของเพิ่นพุ่นเด้
เจ้าของผู้ใดล่ะยก
แสดงว่าเพิ่นได้เด้เนาะว่านเนาะ <laughs> บู๊ยเป็นโลสองโลเลยบ่
อันนี้สะดุ้งเจ้าอยู่บ่ข้อยยกแล้วนี่
บ่เฮาก็ไปยกกันพุ่นก็ได้ให้เพิ่นหล่น
ของไม่ใช่นั่นดอกยกโลด
โอ้ยใส่ป่า
มันก็มาเป็นบาเป็นบาอยู่
อีหยังล่ะนั่นอีหยังถืออีหยังไปนั่น
แนวค่ะ
โอ้ยคือดีแท้แนวขังปลามาหอยอันต้อนว่าหั่นคือบ่เอาแหน่เบิ่งแหน่เพิ่นห้อยเพิ่นยกเพิ่นยกแต่โดนแล้วตัวนี้เนาะหลายมื้อแล้วก็สร้างดอกเฮา
อืม เราคาแต่เล่นอยู่
บ่เฮามีหมายอยู่เฮาก็ไปทางอันหนองผักตบอยู่ดอกเอออันนั้นดีดีเด้เบิ่งแหน่อันนั้นดีกว่าอีหลีเด้ดีกว่า
เออจั่งไปถ่ายพู้น
เบิ่งเด้อเพิ่นได้ว่ามันสิหลายเลยล่ะอุ๊ยปลาแล่นอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ย
ปลาแล่นอยู่เดะ
อืมปลาแล่นเอาแน่นี่ตัวนี้อุ๊ยพี่น้องเบิ่ง
อือ
เอาตัวนี้นำแหน่ <laughs> นี่เออเออเอออุ๊ยไปทอดเส้นโกกิแซ่บเป็นตาหน่ายซื้อส้มตำไปเลยอุ๊ยเตรียมอุ๊ยคันเว้าจั่งซี้มันสิบ่ได้ปลาเด้อเว้าแล้วก็ได้
ใส่ตัวใดตัวนี้บ่ บ่เกี่ยวดอก ถ้าปลามันแล่นมาก็ได้ <laughs>
ว่าอยู่เนาะเพิ่นคือเป็นสีฟ้าวๆเนาะ <laughs> เห็นเรามันฟ้าว
เราก็บ่กางเลยแหล้ว
เออมันมีอยู่ก็บ่เป็นหยังดอกป๊าดแสดงว่าแล่นแต่โดนแล้วตัวนี้พี่น้องค่าเราก็คาแต่ปลาใหญ่อยู่เนาะ
ยามคืนเขาเจ้าคือสิหอบเอาหอบเอาอยู่
แม่นบ่มันแล่นยามคืนบ่
อืม
ยามคืนเขาเจ้ามาอยู่บ่บ่มานะพวกปลาโลดปลาหยังเด้ซั้นเนาะ
อ๋อ ตีสี่เขาเจ้าก็มาแล้ว
เอออันตีสี่น่ะพอแม่นอยู่ยามมื้อคืนเขาเจ้าบ่เอาดอก
ยามคืนก็ทุ่มสองทุ่ม ได้ตลอดพี่น้องได้ตลอด
ให้จมหาเนาะ
อืม ปลาขาวนา ปลาขาวนาน้อย
โอ๊ยพี่น้องหมาน <laughs> น้องแสงบ่ค่อยได้หมานปานนี้เดะโดนๆสิมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องน้องแสงสิเป็นจั่งซี้
มันแล่นนำขอบสะดุ้ง
เออก็คือบ่เอาไว้ขอบ
สะดุ้งมันไกล
ก็ส่วนมากเห็นมันแล่นอยู่ขอบก็ยังว่าอยู่เพิ่นทันได้ยกอยู่เอาเพิ่นคือนานยกแท้เพิ่นใจเย็นมากเลยเดี๋ยวสิไปถ่ายเอาเพิ่นนำอยู่ดอก เอาคนยังนั่งเต็มอยู่เลยโอ้บ่แม่นเพิ่นต่อเติมเพิ่ม อุ๊ยดวงมานั่งจักมื้อเป็นหยังซั้นน้องตองมานั่ง เพิ่นต่อเติมเพิ่ม
คนก็สิมักเบิ่งป่าข้าวป่าหยังนั่น
เออบรรยากาศแบบนี้มันดีอยู่แล้ว แถมยังได้หม้องนั่งจั่งซั้น ก็นาเพิ่นเพิ่นก็ยึด หั้นหั้นหั้นเป็นฝูงเลยแถวนี้
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยปื๊ดบัดนี้ปื๊ดบัดนี้
ปลาอิหยัง ปลามณีแดงบ่แม่นเป็นก็สิแม่นปลาปกก็บ่แม่นปลามณีแดงล่ะเนาะ
อืม อืมปลาสร้อยดอกดู่พี่น้อง
สร้อยดอกดู่พี่น้อง สร้อยดอกดู่
<laughs> มื้อนี้เลาบ่มา
เอาเลาไปไสเลาคือบ่มา
เลาไปโอนที่ดิน
ของเลาเองอะบ่
จ้ะ
โอ๊ยอันนั้นแน่เลยบ่อันที่เขาเจ้าเว้ากันน่ะ
แม่นๆเลาไปซื้อที่ผู้ใดบุ
บ่ที่เพิ่นเว้ากันน่ะ อยู่ในหลืบอิหยังหั้น ที่ว่าสองไร่แสนหนึ่งอิหยังที่เลาเว้ากันบ่ได้จักเที่ยอิหยังของเลา หยังหยังจักอย่างนี่ล่ะบ่รู้คือกัน
<laughs> ลุบลุบติ
โดดอีกบ่ นั่นเด้โดดอยู่ อุ๊ยดูดูดู
พี่น้อง
อุ๊ย
ปื๊ด
<laughs> คือหมานแท้
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
โอ๊ยได้บาทละโตพู้นเด้ ตัวเขาเจ้า
อย่าปากอย่าปาก
อุ๊ยแม่เลาคือบ่มาเอา <laughs> ตักเอาตักเอาพะนะว่าอุ๊ยอยากไปถ่ายเลาเว้ย พู้นน่ะของเลาหนักโอนโตนเลย เอาอยู่เด้อ อุ๊ยดูว่าของเลาหนักโอนโตนอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิไปถ่ายเอาเลาอยู่พี่น้อง อุ๊ยบ่รู้ว่ามันสิอวยปานนี้เนาะ เพราะคันพ่อใหญ่นั่นลอยมามันคือสิมาเข้าได้
ป๊าดเบิ่งปลาอยู่ลาว
ปลาอยู่ไส
เครื่องถุงผะแยง
เลาเฮ็ดอิหยังเอา
ป๊าดเลาก็สิใส่ด่างเอาตั่ว
ใส่ด่างได้อยู่ซั้นบ่
<laughs>
อุ๊ย
ว่าส่วนว่าสิ
สองตัวก็ว่าสวดเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> สองตัวก็สวดสวด
สู้เจ้าบ่ได้ดอก
เออ สองตัวนึงสวดสวดอยู่เลย พู้นของเลาพู้นสิเข้าหลายนั่น
ดากจะเส้นคือได้หลายแท้ สองเส้นห้าปั๊บ
ปาดสองเส้นห้า
เจ้าสิบ่เป็นมือหยิกซะบ่
ปลาอีหยังดวกเขาแล้วนะ
ปลาขาวอย่างนะ ดู <laughs> ดูเพราะว่าปเพราะว่าปลดโดนแม่นบ่ หุ่นเบิ่ง
ปาดเที่ยวเดียวบ่นั่นน่ะ
อือ
ตายสะดุ้งมูนอ้นอันด่างมูนหมด รูปแล้วคันด่างมูล ไม่หยังแล้วบัดนี้ไม่แล้ว โอ้คุณพ่อเรามายามมั่งแล้ว อุ้ยมองไม้นี่คือหมานอุ้ยนั่นเร็วๆไหม ไม้นี่หมานครับ
ใช่เดี๋ยวนี้
อุ้ยบังหันตัวนึงหัวหลุด เอาลงไปก็ได้นะตัวนึง เอาลงก็น่าตัวนั้นซิดลงก็ได้ไปแล้วบ่
เดี๋ยว
เอาด่างอหย่างคือห่างแท้คือบ่ด่างที่เขาลงเนี่ยวะ
เส้นเครื่องพวกนี้นี่ห่างของเฮา
เบิ่ง เบิ่งหัวก็เห็นเป็นอันห่างๆเอาเส้นสามลงแหม เอาเส้นสามมาบ่แม่นบ่
เออของเฮาเอออันนี้มันขาแปดศอก
อุ้ยพี่น้องมื้ออื่นมาอีกพ่อไม้แล้ว <laughs> มันสิมันสิได้บ่ล่ะฮึ
ได้ยามปลามันแล่นคือมันแล่น ถ้าเขาเจ้าบ่ใส่ยางอั่นเบิดก่อน
โอ้ยด่างกับสองเส้นครึ่งมันสิได้อยู่ซั่นบ่
ได้
บ่บ่บ่สองเส้นครึ่งมันมันก็ต้องใส่ใหญ่กว่าเฮาจักหน่อย ของเฮามันนั่นเส้นครึ่งมันก็ต้องได้ตัวน้อยลงไป ของเขาเจ้าสองเส้นครึ่งเขาเจ้าก็อีกไส้หนึ่ง
อืม
อุ้ยเบิ่งพอเราก็ได้หลายไปแฮงล่ะ
เออ
อุ้ยพ่อใหญ่นี่เราบ่บอกเฮาเลยเดะเดี๋ยวนี้ปื๊ดเนาะ แทนที่เราสิโชว์พาวจักหน่อยแน่นแหม
บ่ถึงว่าเขาเจ้ายามจนยังไงล่ะยามกลับไปยามกลับมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยแม่นหยังอุ้ยโดดออกอุ้ยตายๆ
โอ้ยพี่น้อง
ปาดบาดนี้ปื๊ดปื๊ดบาดนี้ปื๊ดบาดนี้
เอาขึ้นหลาย
<laughs>
มีแต่ตัวน้อยๆอยากได้ตัวใหญ่ๆน้ำอยู่ <laughs> อยู่ในทั้งโคก
<laughs>
ปาดหมานแท้พี่น้องเอ๋ยถ่ายอีกกันเด้อ รูปเป็นรูปรูปนี่คืออีหยัง
รูปนี่คือปลดโดน
รูปนี่คืออั่นด่างมูลบ่คือแนวใดซั่นเดะ
บ่ เราว่าบ่ได้ปลาโลดหลาย
โอ้ยอันนั้นบ่คือรูป
อืม
เอาน้ำมันเลิกปานนั้นบ่ดวง
เลิกแล้วเนาะ ท่วมหัวยังมือนี่
บ่คือบ่เอามือหนึ่งจับไว้เออ จั่งซั้นได้แหมอุ้ยพู้นน่ะอุ้ยทางล่างเต็มอยู่แล้วบ่เห็นปลา
ด่างมันบ่ลง
ข้างล่างเต็มอยู่แล้วบ่เห็นปลา ซูมเป็นซูมนั่น ซูมเป็นซูมอุ้ยพ่อใหญ่เลาไล่พ่อเลาไล่พ่อเลาไล่
โอ้ยน้อง
อุ้ยตะกี้คือบ่ได้ปานนี้พี่น้อง เคยมาตะกี้มันบ่ได้ปานนี้เดะ
มีตัวใหญ่ๆ
เพิ่นได้บ่ล่ะทางนั้น
ได้คือกัน
อู้ได้หลายกว่าเราอีกเพิ่นได้หลายกว่าเราอีก
อืม
อุ้ยสิไปถ่ายเอาเลาอยู่ <laughs> พี่น้องถ้าเบิ่งเลาเด้อสิถ่ายเอาเลาอยู่อุ้ยมื้ออื่นมาแต่เช้าบ่มาบ่เอาจั่งใด
เออ มาแต่เช้า
หกโมงเนาะแต่เช้ากว่านั้นเถาะสิโพสต์อันนั้นอีกหลายโอ้ยเจ็ดโมงก็บ่อยู่ดอกเด้อคันโพสต์
มาแต่เช้า มาแต่เช้า มันแดด
จั่งกลับไปโพสต์บ่
เออ
เบิ่งมันคนละไซส์กับเราเดะเบิ่งติล่ะปลาสิมาว่าอั่นสองเซนครึ่งหยังสิมาอั่นกับอันนี้เพิ่นได้ตัวใหญ่กว่าเรามันคนละ
บ่แม่นทับด่างเจ้าบ่
บ่แม่นทับจั่งใดนั่นเด้อุ้ยเอ้าพี่น้องมันแล่น <laughs> อย่าดึงขึ้นมาเทิงโคกติ <laughs> ดึงมาเทิงโคกก็บ่ได้ปลาคุณเพิ่นยามด่างมาแล้วพี่น้องอุ้ยพู้นน่ะมันติดเรื่อยๆอยู่ดิด่างสองเซนครึ่งเรามีอยู่เดะอยู่เรือนเอามาใส่มึงบ่
บ่ บ่ คร้าน
เอามีอยู่เดะอยู่เรือนน่ะ
คร้านปลดคร้านปลด
ซื้อไว้แหมสองเซนครึ่งหรือสองเซนวะ
ว่าซาดังๆเลยเด้อถ้ามีหยังปีนปลายมาพี่ถ้ามึงบ่ถือบอกมันไปอันจุดโคกน้องหน้ากู
<laughs> มื้ออื่นนี่ล่ะเลาสิมาคันเลารู้เรื่องถ้าเบิ่งโลดพู้น
หลายแต่สิพูดว่าคน
ขาวจากพากเลยของเราพู้นล่ะ
ความรู้ดีของเจ้าคือมาใส่เอาปลาโลด
คนมาใกล้มันบ่ถือดอกรุด
ได้อยู่บ่
แม่นอยู่ผมว่าอยู่นั่นอีหลี
พุ่นละพ่อขึ้นแล้วพุ่นละ
โอ๊ยบ่เป็นหยังครับเอาบาทละตัวก็ได้ <laughs> เอาให้มันแล้วแลง
เด็ดแจกของใครเนาะ
ครับ
บ่ให้ลองวีวีจักหน่อยไหม
นั่นล่ะผมว่าจั่งซั้นล่ะลมวีวีจักหน่อยนี่
โอ้ยหามันยังขึ้น
พอเลาเว้าถูกลมวีวีลมวีลีวีวีตีสี่ตีห้าจั่งซี้เอ้าเพิ่นคือมาทางนี้คือกัน
เออ พอแล้วหย่อนกัน
เอ้าของเพิ่นคือเป็นจั่งซั้นเป็นแบบอั่น
เออ ๆ เป็นหย่อนหย่อน
อืมบ่เป็นเป็นมุ่นๆเป็นจั่งใดก็บ่รู้
บ่ได้หย่อน บ่ได้หย่อน
เอ้า
นั่นได้เสย ได้เสย
ปลามันแล่นอยู่
ขนาด
นั่นเด้ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ห่วงยางนั่นตัวหนึ่งนั่นๆๆๆเออ
ลากไปกองกันหมดนี่นี่ ปัดชีโก้คือดีใจว่ะ
<laughs> สามปีแล้วติด่าง อย่าพึ่งเด้อ
เอาคนใส่มาหม่องเดียวกันตัวนี้ เอาลงไปเลยนั่น
อุ้ย ด่างอยู่เทิง
เอาลงไปหั่น
แม่นบ่ล่ะ ลากด่างเข้ามาอีก
ไปทางไหนครับบัดนี้
ลากออกจากกระดุมตึกเริ่มตึกแล้ว
<laughs>
เนี่ยจะขึ้นเหยียบตึกที่ ครับระยะนี้แต่ว่าจะเอาขึ้นโคก
หืม
เดี๋ยวเขาหิมในบ้านรุ่ม เขาหิมในบ้าน บ้านตึกหิม มา ลุบไปลุบ อ้าวของเนาะ
นั่นนั่นเต้นดองเต้นดอง
ตัวเดียวเต้นดงดง
อืม ข้าสอนนี่เป็น
ดีคุณแม่แล้วมัน
เจ้าของสะดุ้งมาแล้วพี่น้อง
มาเด้อกลัวสิละ
<laughs> มาเลยคุณแม่แล้วมายกเอาดี
เอา
โอ้ยมายกเลยครับยกได้ข้าวหนึ่งแล้ว
ไม่เอาสะดุ้งมานำบ่
เอามานี่ดีครับ
เอามาอยู่แต่บ่ได้กาง
ซื้อไม้เนี่ยมันหยังกันเอาพอจักตอกนี่ว่ามึงบอกมึงสะดุ้งว่าเนี่ย
<laughs>
เบิ่งหุ่นว่าท่าน
ถือกอยู่เดะแม่
คุณแม่คือบ่บอกรายงานแนวใดแต่ตอนใดดีครับแม่
แปดศอกมือเจ้าเนี่ย
นี่ครับ
ละบาท
เออแต่มือใดแม่โดนไป อู้ยสิหามือแล้วแต่เสียดายแต่ว่าบ่ได้มาพี่น้อง เอ้ยเสียดายเนาะ อืม
ว่าแม่งน้ำยางอย่างนี้น้ำ
<laughs> ก็พอได้อยู่เพิ่นว่าก็พอได้อยู่ เดี๋ยวมือมืออื่นเช้าเขามาเอาใหม่อาเทียมันได้อุ่นน่ะดี เอาเอาให้คุณแม่แล้วยกปะปะ
บ่บ่บ่
โอ้ยได้แล้วได้แล้วคุณครับก็เอามาอยู่ได้แม่ขาก็ได้
ตึกว่าท่านแตกสวดสวดป้าเพิ่นตึก
เอาขามาคือกันคุณ
โอ้
ครับ
รัด
โอเคพี่แม่
เจ้าแหมาว่านสวน
โอเคพี่น้องเอา โอเคพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ลืมกดติดตามนะครับโอเคหมานเลยพี่น้องลมมันคัดเพิ่นว่าลมมันพอสิอวยๆแล้วมันถือถามคุณแม่เพิ่นว่าได้ สี่ห้ามื้อแล้วมาแล่นจังซี่พี่น้องเพิ่นคุณแม่ว่า เพิ่นก็ฮู้จักเนาะคุณแม่ <laughs> เพิ่นว่าสี่ห้ามื้อแล้วเพิ่นว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ยังไงครับวะนั่นน่ะโอ้ลาลาได้สวยงามมากเลย <laughs> ลาได้สวยงามมากเลย
พี่น้อง
โอเค ชูปะ พอละให้คุณแม่ซะ
เอิ้นคุณแม่มา